เอาใจโกมิน ต้องโบยบินจากบ้านเกิดเมืองนอน
นี่พระเจ้าค่ะ
ชอบหาเรื่องให้เราจริงๆน้องไม่หลงกลหรอก อ่ะหัวหมูกระโจนพูดแทนเราที
แต่อย่ามากกันเกินไปแล้ว ไป
เราเตือนแล้วนะ
ศิษย์ผู้น้อง โกสุธรรม จะทำให้ศิษย์ผู้พี่เสียคนกับข้าวนี้แหละ แต่ไม่เป็นไรเอาเอาเอาน้ำมาอีกน้ำมาอีกอืม อ่าอ่า นี่มันน้ำอะไรของศิษย์ผู้น้องเนี่ยมันช่างอร่อยจริงๆนะ
อ่ะเหมือนพี่มันลิ้นอีกสิถวายเยอะๆเลยนะ
เดี๋ยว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  เอามาเอามาเออ
น้ำโอชาที่ว่านี่ เมืองกุสินครเรียกว่าน้ำจันทร์
น้ำจันทร์
น้ำวิเศษพระเจ้าค่ะ
โอ้น้ำวิเศษ
ศิษย์ผู้พี่ทศวินไม่เคยดื่มกินหรอกเหรอพระเจ้าค่ะ
เคยเคยถ้ามันไม่อร่อยอย่างนี้นะ อย่างนี้ต้องเอากลับไปเมืองพี่มาแล้วล่ะ เอ๊ะเจ้าอำมาตย์พี่วันนี้ ก็ช่างลิงเก่งจริงๆสมกับเป็นอำมาตย์ใหญ่
เรื่องแบบนี้ข้าพเจ้าถนัดอยู่แล้วพระเจ้าค่ะ
เลย
ยิ่งกว่าลินน้ำจันทร์เอ้ยน้ำวิเศษยังได้เลยพระเจ้าค่ะ
เลย
ท่านแพ้แล้วมีไปจัก เลิกลาต่อกัน มาเราช่วย
ข้าลุกเองได้
กลับกันเถอะหัวหมูกระโจน